ซีรี่ย์อเมริกาครับผม
ต้องบอกเลยครับว่า ผมไม่ได้ดูเลย ซึ่ง ตัวนี้ต้องบอกเลยนะว่าการต่อสู้แย่งบัลลังก์นี่นะเขาเป็นราชินีตอนหลังก็มีมังกรตั้งแต่เด็กจนมันมังกรนี่ Game of Thrones
Game of Thrones
เย้
เว้ย
เย้
ถูกครับโอ้ยต้องบอกไม่เคยดู
นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าซีรีส์เนี่ยนานมากครับ เดินไปตายครับ
อะไร
Walking Dead
Walking Dead
ใช่ครับผม จริง
ถูกครับโอ้โห
เดินไปตาย นี่ต้องบอกเลยนะครับว่า ไมเคิลสโคฟิลเนี่ย
เฮ้ย
จะช่วยพี่ชายออกจากคุกครับ Prison Break ครับผมซีรีส์ในตำนาน
Prison Break
ถูกต้อง แผนลับแหกคุกนรก
เฮ้ยถูกต้องครับโอ้โห
เย้ ตัวนี้นะครับ CSI ครับผม
โอ้โหสุดยอด CSI
ถูก ติ้ง
Breaking Bad ครับผมผิดครับ
โอ้มันคล้ายๆกัน
สุดท้ายครับผม
อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าใครอ่ะเนี่ย ไม่ใครอ่ะ
หน่วยต่อต้านการก่อการร้าย
เราจะตั้งกันก่อนอะไรสวัสด
สวัสด 24 hour ครับผมผิดครับ3 คะแนน
ไม่เคยดู ฮะ